สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nextom Channal นะครับ เล่าเกมกับ Nextom คลิปนี้นะครับ มาในจังหวะที่ Eternal Evolution นะครับ มีการอัปเดตนะครับ หนึ่งตัวละครครับ สาย Vanguard นะครับ หรือสายกองหน้านะครับ ชื่อว่า เอเลสนะครับ จากเดิมเป็นตัวละครระดับ เอส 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 นะครับ ให้สามารถ Awake นะครับ กลายเป็นตัวละครระดับ เอส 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 Plus ได้นะครับ วันนี้ตู้กาชาก็เลยจะเป็น เอเลส นะครับ เป็นตัวชูโรงนะครับ แต่ถ้าใครมี เอเลส แล้วนะครับ ก็ยังมีอีกสองตัวละครนะครับ ที่ค่อนข้างจะเป็นตัวเก่งประจำสายเลยก็คือ เบกกี้นะครับ และพี่กระทิงออทานที่เป็นสายแทงนะครับ สองตัวนี้ถ้าใครมี ตัว เอเลส นะครับ แต่ยังไม่มีเบกกี้หรือออทาน ก็สามารถนะครับมาเลือกเปิดสองตัวนี้ได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยมีทั้งสามตัวแล้ว และอยากจะอัพ ตัว Evo ครับ ตัว เอเลส นะครับ ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็ขอจะเปิดเป็นตัว เอเลส นะครับ และวันนี้ครับ Eternal Evolution ก็มาพร้อมกับ อีเวนต์นะครับ อีกหนึ่ง อีเวนต์นั่นคือ อีเวนต์ที่สายดองตั๋วนะครับ รอคอยกันนะครับ นั่นก็คือ Hero Rally นะครับ อันนี้นะครับ ซึ่งตัว Hero Rally นี้คือการนะครับที่เราจะเอาตั๋วสีเหลืองนะครับ และตั๋วสีทองนะครับ บวกกันนะครับ แล้วกดเปิดนะครับ ตามจำนวนครับ ที่อีเวนต์กำหนดครับ ส่วนของรางวัลนะครับ ที่ผมมองแล้วว่ามันค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับ อีเวนต์ Hero Rally ครับ ก็อยู่ที่ขั้น ห้าร้อย นะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เป็นตั๋วนะครับ ที่สามารถเลือกตัวละครระดับ เอส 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 ได้ ซึ่งตัวละครระดับ เอส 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 ในตั๋วนี้นะครับ มีตัวดีๆนะครับ เหมาะกับคนที่เริ่มต้นเล่นนั่นก็คือ แดเนียล นะครับ หนึ่งตัวแล้วครับ ถ้าใครมี แดเนียล แล้วนะครับ อีกตัวละครหนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ ให้หามาใช้นั่นคือ มาซานี่ครับ เป็นตัวซับเทพนะครับ หรือ ใครอยากจะได้ตัว สาย Energy ดีๆ ตัวหนึ่งก็คือ ราวีน่านะครับ ตัวนี้สามารถอัพเป็น เอส เอส พัท ได้นะครับ เป็นขั้นแรกนะครับ ก่อนที่เพื่อนจะเปิดนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับ ตรวจเช็คก่อนนะครับ ว่าตั๋วตัวเองนะครับ ทั้งตั๋วทองและตั๋วเหลืองบวกกันแล้วเนี่ย และระดับขั้นที่ ห้าร้อย หรือเปล่านะครับ และอีกระดับขั้นหนึ่งที่ผมแนะนำนั่นคือระดับขั้น เก้าร้อย นะครับ อันนี้ก็จะได้เม็ดสีฟ้านะครับ เป็นเม็ดที่เราสามารถเอาเอาไปนะครับ อัปเดตตัวละครระดับ เอส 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 ได้นะครับ ก็จะเป็นสองขั้นนะครับที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าบวกกันแล้วได้ เก้าร้อย ก็เปิดเลยครับ ถ้าบวกกันแล้วเนี่ย ไม่ถึง เก้าร้อย แต่อาจจะถึง ห้าร้อย ก็สามารถเปิดได้เพื่อมาเอาตั๋วนี้นะครับ ไปอัพตัวละครที่เราไม่มีได้นะครับ โอเคนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ตัวผมเองเนี่ย ตั๋วเนี่ย นะครับ ตั๋ว ทองเอ้ยตั๋วเหลืองผมมีอยู่ หกร้อยสี่สิบแปด ใบนะครับ และตั๋วตั๋วทองมีอีก หนึ่งร้อยสาม ใบ ทางว่าไม่ถึง เก้าร้อย ใบนะครับ ไม่ถึงเม็ดฟ้าที่ผมอยากจะได้นะครับ ส่วนการ์ดนั้น ตัวละครที่อยู่ในการ์ดทั้งหมดนั้นผมมีหมดแล้วนะครับ ผมเลยไม่ได้โฟกัสที่การ์ดครับ ผมจะโฟกัสที่เม็ดสีฟ้าเป็นหลัก เพราะฉะนั้น ในอีเวนต์ Hero Rally ครั้งนี้นะครับ ผมก็จะเก็บตั๋วเหลืองไว้นะครับ ไม่เปิดนะครับ สะสมไว้ครบ เก้าร้อย ก่อนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดแค่นะครับ ตัวละครนะครับ เอเลสนะครับ เนื่องด้วยนะครับ วันนี้มีอีกอีเวนต์หนึ่งที่เข้ามานะครับ พร้อมกับอีเวนต์ของ Hero Rally นั่นคือ Return of Giant Tower นะครับ เมื่อเราเปิดนะครับ ตัวละครนะครับ หนึ่งใบก็ได้หนึ่งแต้มแรกนะครับ เป็นบัตรสีฟ้านะครับ บัตรนี้นะครับ หนึ่งแต้มแรกนะครับ เพราะนั้นผมจะเปิดทั้งหมด แปดสิบ ใบนะครับ เพื่อให้ได้ แปดสิบ แต้มมาแลกกับตัวเอเลสตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ในตู้นี้ นะครับ เพื่อเอาไปอัพเอเลสของผมนะครับ โอเค งั้นเรามาดูกันว่านะครับ วันนี้ ผลประกอบการนะครับของ Nextom นะครับ ตั๋ว ทอง แปดสิบ ใบของเขานะครับ จะได้เอเลสมาทั้งหมด กี่ตัวนะครับ จะคงที่เหมือนเดิมไหมที่ไปสุดที่การันตีนะครับ หรือจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ เริ่มกันเลยนะครับ ที่ สิบ ตัวแรกนะครับ ถ้ามีสีม่วงก็ใจชื้นมานิดนึงครับ เงียบกริบนะครับ สีฟ้านะครับ ไม่ได้นะครับ สิบ ใบแรกไม่ได้แม้แต่อีลิทนะครับ ไปกันต่ออีก สิบ ใบครับผม ได้อีลิทมาหนึ่งตัวนะครับ แต่ไม่ใช่เป้าหมายที่เราต้องการนะ เป้าหมายเราต้องการคือ เอเลส นะครับ ไปอีกสิบครับ มาแล้วครับ หนึ่งตัว เอเลส นะครับ โอเค ถือว่า รอดตัวไปนะครับ แค่ สามสิบ ใบนะครับ ก็ได้ เอเลส มาแล้วหนึ่งตัว ไปกันต่อครับ เพราะเป้าหมายอยู่ที่ แปดสิบ ใบเนาะ จะมาอีกสักตัวไหมครับ เอเลส อื้อหือ เงียบนะครับ ยังเงียบอยู่ โอ้โห ได้อีลิทมาสองตัวนะครับ แต่ไม่ได้ใช้นะครับ เป็นอะไร เป็น ไว้กินไปนะครับ สุดที่ อ้าว นอกเมตามาหนึ่งนะครับ เป็นออทานนะครับผม อือหือ และจบสุดท้ายนะครับ ที่เอเลสอีกหนึ่งตัว การันตีมานะครับ ตอนนี้ครับเราเปิดสุดการันตีแล้วครับที่ หกสิบ ใบนะครับ ได้เอเลสมาแล้วนะครับ <coughs> เราจะเปิดอีกนะครับ เราจะเปิดอีก สิบ ใบ เพื่อ ให้ได้แต้มนะครับ มาแลกตัวเอเลสอีกหนึ่งตัวตรงนี้นะครับ จัดไปนะครับ อีกสิบใบสุดท้ายนะครับของเรา จะมีเอเลสฟุกไปสักหนึ่งตัวไหม โอเคครับ สีฟ้าอย่างนี้กดผ่านได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ผลสรุปการผลประกอบการของ Nextom ในคลิปนี้นะครับ ได้เอเลสทั้งหมด สอง ตัวบวกหนึ่งออทานนะครับ และได้แต้มมานะครับสำหรับแลกตัวนะครับ ตัวนี้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผมประกอบการของ Nextom ในคลิปนี้นะครับ จากการสุ่มกาชาของเขานะครับ ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับ และ เพื่อนๆนะครับ เปิดได้ยังไงอะไรกันบ้างนะครับ มาคุยกันในคลิปนี้ได้นะครับ วันนี้ครับเล่าเกมเป็น Nextom ก็ขอ ไปลากันเพียงเท่านี้นะครับ และมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับของ Nextom นะครับกับการประลองเกลือครั้งต่อไปว่า เขาจะประสบความสำเร็จเหมือนครั้งนี้ไหมนะครับ โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ